มันฉลาดเลย
ทำอะไรกินหนู
ผัดเผ็ดหมูป่าจ้า นี่ก็แกงขี้เหล็ก
ผัดเผ็ดหนูปลา
จ้า
หนูปลาคือหมูปลาดูนี่
หมูป่า
โอ้อันนี้แกง
แกงขี้เหล็ก
อุจจาระเล็กพี่น้อง
โอ้ย แกงใส่หนังค่อยเล่าพอได้เลย
เออ เออ
ไม่ของไทยเลย
เออ
ค่อยค่อยเล่าด้วยเนี่ย
แกงใส่กล้วยเล่า
ควยลาวเลย
แกงใส่หนังกล้วยเล่าครับพี่น้องครับบนของ หนังกล้วยไทยเด้อืมเอา
ลองเบิ่งสิ
อันนี้ก็คือ
แล้วก็
มีอย่างแน่
พริกไทยกระชาย
ไทย
แล้วก็พริกสด
กระชาย
จ้ะ
แล้วก็บอกพริกสดครับลงไปอืมตอนนี้น้ำ
ยังเลยหรอกน้ำมาให้แม่หน่อยหนึงได้
น้ำปลา น้ำปลาครับไอ้ผงชูรสกับหยังลงไปแล้วเห็นบ่
เออรสดีรสดีอยู่ไหนวะ
รสดีนี่
รสดีอยู่ไหนลูก
ใช่แล้วรสดีก็สีอยู่น้ำรสซัวผมด้วย
เออรสดี
เออเอาพี่น้องครับคนที่ใส่รสดี
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกพี่
ใส่รสดีลงไปนะครับ ตอนนี้นี่คือลูกมือนะครับ ครูยักษ์นะครับ ลูกมือ อ่าคุณลูกมือผู้หนึ่งครับ
หยอดน้ำ
เห็นตรงทางหลัง
มันต้องหยอดน้ำนิดนึงเพราะว่ามันเหี่ยวโทษ
อืม อืม อ่า
เปิดอยู่จ้ะพอปิดไฟขายห้องแล้วก็ปิด
มาแล้วพี่น้องเอ้ยครับ
เปิดหน้าต่างก็อยู่
ผัดหมูป่ามาพร้อมกับพายุไต้ฝุ่นครับพี่น้องทงเอาอีกแล้วครับมาแล้วครับ
อ้าตกแรงมากเลย
เออตกดีครับตกดีเนี่ยครับนะ เอาพี่น้องครับกำลังทายน้องน้ำฝนผัดเผ็ดหมูป่าให้ท่านผู้ชมได้ชม เดี๋ยวมาชิมรสกันว่าจะอร่อยแค่ไหนครับ แต่ว่าตอนนี้พี่น้องครับฝนตกแห้งนะครับ พี่น้อง การถ่ายทำอาจจะมีอุปสรรคในการถ่ายทำ
โอ้ยได้เขียด
เอาโอ้คุณมาที่นี่แม่พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก เออ เข้าไปน้องหัวหน้ายักษ์น่ะตกมันมือรถเว้ย
คนน้ำตาลนิดนึง
เอาน้ำตาลใช่ไหมพี่น้อง
เพราะว่าหลานชายชอบหวาน
โอ้
ตามใจหลานชาย
อันตอนสุดท้ายพี่น้องครับโรยด้วยกระเพรานะครับ
แม่ให้เลย
แซ่บแซ่บมา
แม่
มันต้องกินกับข้าวเจ้านี่แหละ
อ๋อหุงไว้เลยเด้
เออหุงไว้แล้ว มันต้องกินกับข้าวเจ้าอืม
พอ พระเจ้าพ่อแม่ก็สวย
ข้าวสวยเออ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 เอาอันเดียวกันเอา
รสแซ่บให้ดิดหูที่ยากรส
นี่คือผัดเผ็ดหมูปลาครับพี่น้องหมูปลาดีนะครับบนหมูปลาเหลี่ยมๆเด้ เอาโอ้ยเศร้าควันเถินกินข้าวแซ่บๆไหมครับ
มันก็ใช่ก่อนก็นั่นเนาะ
เออ หันมาใส่มันเป็นสิพี่น้องครับ <laughs> หันว่าท้ายมันมาตกได้ผลนี่อ่า
อ๋อปิดแก๊สเรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน
เอาเรียบร้อยนะครับ เอา
หอมเก็บ
โอเค
หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจ
มากกินน้ำกันเด้อ
อ่า bye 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 นะโอ้ยพี่น้องครับฝนตกแล้วเออดังใช่ไหมตกแหงซะด้วยสิ